มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้งได้ไหม
ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เมื่อวานตอนกลางคืนค่ะ
แล้วไม่มีใครตามมาเหรอ
ไม่มีค่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดอกสุกจะไม่อยู่ที่นั่นอีกแล้ว
แล้วนี่จะทำยังไงต่อไปอะ
ทำงานค่ะ
ทำงาน งานอะไรอะ ขายหนังสือพิมพ์อีกเหรอ
หนูอาจจะขายก็ได้ ตอนนี้น้าหมายช่วยป้าแกอยู่ แต่ป้าแกบ่นว่าน้าหมายหยุดบ่อย แล้วก็ชอบแอบหลับด้วยค่ะ
ถ้าไปช่วยงานป้าแกคงดีใจตาย แต่เจ้ารู้ไหม ว่าเจ้าจะมีปัญหากับใคร
ค่ะ กับน้าหมายค่ะ
เอางี้แล้วกัน เจ้ามาช่วยงานที่นี่ อาทิตย์ละ2 วันก็แล้วกัน นะ เสียใจเหรอนั่นน่ะ ถึงจะร้องไห้
ไม่ใช่ค่ะ ดีใจค่ะ
ก็ได้ ร้องไห้ดีใจ ก็มีเหมือนกัน แล้วนี่ ใครจะไปช่วยเจ้าเก็บของล่ะ
คุณอภิรมย์ คุณทำอย่างเงี้ย คุณตาท่านต้องไม่ชอบแน่ๆเลย
ถ้าฉันไม่ไป มีอีกหลายคนที่ไม่ชอบใจ คุณตาไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก
แล้วรู้ไหม คุณสุดสวยเธอไม่ยอม
พี่เพชร โอ๊ย มีมารยาทหน่อยสิสุดสวยที่มันไม่เคาะประตู
ไม่ขอทำไมต้องขอไม่อยากขอ
นี่ไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่ทำไมพลุ่งด้านเข้ามาได้ไง
ก็เข้ามาแล้วนี่ไงแล้วพี่เพชรทำอะไรอยู่ไม่เห็นทำอะไรเลย
ก็
คุณสุดสวยครับ
ไม่ต้องพูดไม่อยากฟังที่คุณพูด พี่เพน น้องจะบอกว่าดอกโศกอยู่บ้านนี้ได้ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นฟังน้องก่อนเพราะว่าดอกโศกอ่ะเขาเป็นหลานของ
เน่ ทำไมฉันต้องฟังเธอเธอต่างหากต้องฟังฉันเธอเป็นน้องฉัน
พี่เพนพี่เพนทำไม่ถูก
ฉันทำอะไรไม่ถูก
ก็ไม่รู้อ่ะแต่ไม่ให้ดอกโศกไป น้องก็เป็นเจ้าของบ้านนี้เหมือนกัน
อ้าวแล้วฉันล่ะฉันไม่ได้เป็นเหรอ
ไม่รู้ไม่ให้ไป
อยู่ไม่ได้บอกไว้ก่อนมานี่ออกไป
ไปไป อยู่ได้ บอกไว้ก่อนว่าอยู่ได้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 
จะสวยหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่พาเขาออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมายุ่งไป อยู่ได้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 น้องส่งอยู่บ้านนี้ได้น้องส่งอยู่บ้านนี้ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
หยุดไปพาเขาออกไปเดี๋ยวนี้พาเขาออกไป
ไปไปไม่ไปน้องส่งอยู่บ้านนี้ได้น้องส่งอยู่บ้านนี้ได้ไม่ให้น้องส่งไปอยู่ได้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 ไม่ไปอยู่ได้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 
ผมเห็นดอกโศกนะคงมาเก็บของมากับอัศนัย คุณเพน
อย่าเพิ่งถามอะไรได้ไหม รำคาญ
ดอกโศกเขาเล่าอะไรให้อนายฟังบ้างคะ
ดอกโศกเนี่ยไม่เคยเล่าอะไรให้ผมฟังเลยนะ
แล้วอนายไม่ทราบเหรอคะว่าทำไมเขาถึงอยากไปจากที่นี่
ผมรู้แต่ว่าดอกโศกไม่มีชื่อในพินัยกรรม
ไม่ใช่เหตุผลเลยค่ะเขาอยู่ที่นี่ก็ได้ไม่มีใครว่าเขาก็เป็นหลานคุณตาเหมือนกัน
ความจริงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
เขาดื้อค่ะอนัย เนี่ย ใครห้ามคงไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ให้ไปนะดอกสองคุณพ่ออยู่ที่นี่ ไม่กลัวคุณพ่อเหรอไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ คุณพ่อ คุณพ่อ ไม่กลัวคุณพ่อเหรอไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอดอกโศกคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อดอกโศกอยู่ที่นี่ อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
หนูจะมาหาน้าสวยบ่อยๆนะคะอย่าลืมทานยาทานข้าวเยอะๆระวังจะไม่สบายนะคะน้าสวย
ทำไมทิ้งไป ทำไมทิ้งไปหมด ทำไมทิ้งไป ทำไมทิ้งไปหมด
แต่ผมว่าความจริงคุณแม่อุ๊น่าจะพูดได้ไม่ใช่เหรอ
อุว่ายากค่ะ ดอกโศกเขาอยู่ที่เนี่ยเขาไม่เชื่อคุณแม่เลยค่ะเขาเชื่อแต่คุณตา ตอนนี้คุณตาไม่อยู่แล้วเขาคงอยากกลับไปอยู่กับยายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเขาโตมากับยายเขาค่ะ
แล้วมาอีกนะคะ
รีบเอายาให้น้าสวยนะจ๊ะ
ค่ะนะคะคุณอภิรมย์มาอีกนะคะ
อีก2 วันฉันจะมาอีกขอบคุณนะ
ค่ะ
ดอกโศก จะไปแล้วเหรอ ความจริงเธออยู่ที่นี่ก็ได้นะไม่เห็นต้องไปเลยนี่
อุ๊ ช่วงแรกๆฉันอาจจะมาหาน้าสวยบ่อยหน่อยนะ
มาทำไม
ฉันจะมาแล้วกัน
ก็ฉันถามว่ามาทำไม
เธอไม่ต้องรู้หรอก คุณนายคะ ดอกโศกไปคอยที่รถนะคะ
อะไรคะ ปูไม่เห็นว่าเขาจะไปลาคุณแม่เลยค่ะ เขาไม่ชอบเราสองคนแม่ลูกค่ะ ทั้งๆที่เราไม่เคยทำอะไรเขาเลยต่างคนต่างอยู่แท้ๆ
จะเอาเงินเมื่อไหร่ก็บอกนะอภิรม
เศรษฐีอยากแจกเงินใหญ่เลย
เห็นไหมล่ะ มีเงินแค่นี้ยังเป็นทุกข์เลย แล้วถ้ามีเป็นร้อยล้านพันล้านจะทุกข์ขนาดไหนอ่ะ
ไม่เคยได้ยินนะว่ามีเงินแล้วเป็นทุกข์
อ้าวก็พูดอยู่หยกๆไม่ได้ยินหรอ
ก็เพิ่งได้ยินนี่ไง
อ้าวแล้วไม่อยากรู้หรอว่าเพราะอะไร
อยากบอกก็บอก ไม่ถาม
แหม
หืมท่านี้ชัดเลยนะอ้น
เอ้าก็ชัวร์ดิ ฉันไม่ปิดบังให้มันทำร้ายตัวเองหรอก อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่า อีแอบ เป็นก็เป็น รู้ป่ะเดี๋ยวนี้เขายอมรับกันมากขึ้นแล้ว แบบวิทยาศาสตร์ไงที่เขาบอกว่า ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะไม่ได้มีแค่สองเพศ แต่มีถึง3
ใครบอกอ้น
เอา ก็อ่านสิจ๊ะ นี่อภิรม อ่านหนังสือให้มากกว่านี้นะ เวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะจะได้ไม่ต้องลุ้น อ่ะ พูดอย่างจะไม่ได้ไปไหนอย่างนั้นน่ะ ไปเถอะ
ฉันไปนะอ้น ขอบใจนะ
อ้น สวัสดีครับ
อานายสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณอนายมากๆเลยนะฮะที่ดูแลอภิรมย์เป็นอย่างดี ทั้งที่ ไม่ใช่ญาติ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะนายอ้น เอ๊ะ หรือใช้คำว่านายไม่ได้
จะเรียกนางก็ได้ไม่เห็นเดือดร้อนเลย หมายความว่ายังไงเหรอก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละรู้อยู่แล้วจะถามทำไม
ไม่พูดด้วยละคนประหลาด
บ้านนี้ไม่มีใครประหลาดเลย
ดอกโศกจะไปแล้วเหรอโชคดีนะ
ขอบใจนะอุ
ลาคุณแม่หรือเปล่า
เปล่า เพราะคุณป้าคงไม่อยากให้ไปลานะ
คุณอาจะกลับเลยใช่ไหมฮะ
อาจจะกลับแล้วล่ะ
สวัสดีครับอนาย
ครับ
โอ้ลูก
คุณแม่
อูยังมีเวลาอีกมากข้างหน้า อะไรๆมันเปลี่ยนแปลงได้หมดลูก
อันไหนเขาไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ เขารักมัน
อูจะเจอคนอีกมาก อูเชื่อแม่นะลูก
คนที่อูอยากให้เปลี่ยนคือมัน อยากให้มันตายอยากให้มันตายไปจากโลกนี้อยากให้มันเสียโฉม